ได้รับได้ให้ได้เฮามันมันเป็นแล้ว
อืม
บ่มีไผปรารถนาจากพบแล้วบ่มีไผปรารถนาจากทุกข์
อืม
แต่เฮาค่อยมันมันมัน มันถือค่อยแล้ว บ่จังได้สิเว้า
แล้ว
เป็นแบบนี้นี่
ก็ได้ปุ่นบ้าน
บ่มีไผสิอยากเป็นแบบนี้ดอกเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าค่อยบัดอยากให้มีชีวิตอยู่นำหมู่นะ
อื
อืม
ม
มันอยู่หมู่มันคิดว่าย่านค่อยนี่คิดสั้นนะเขาจังบ่อยู่นี่นะ มันคิดสั้นมามันอยู่มันยักคอตัวเองตายใช่ได้สมมุติว่าดินดินเขาบ่นี่ก็
ขายบ่ออก
ขายหมอกเฮ็ดเฮือนก็บ่ได้นี่นะเขาคิดนะ
โอ
ค่อย้บ่ได้คิดว่านั้นขออยู่นำหมู่แน่
ขอบ่อนอยู่บ่อนเช่าเนาะ
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย และก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาหาท่านหมอคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้หลังจากทางบ่าวจ่อยได้มาเมื่อวานนี้ ก็วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นมาอีกที่หนึงพ่อแม่พี่น้องเนาะได้มาแว่ ทางพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิมา โอ้ลมมาพูดคุยกับเพิ่นพี่น้องเนาะหลังจากบ่าวจ่อยก็ได้คุยกับเพิ่นก็ ท่านหมอก็เปลี่ยนไปอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาบัดนี้เพิ่นก็อยู่โกนห้วยโกนห้องอะไรพี่น้องเนาะย้ายจาก ย้ายจากพุ่นมาก็เพิ่นก็มาอยู่โกนห้วยโกนห้องเนาะก็ตาม ที่ว่า เพิ่นให้ไปเพิ่นก็ต้องไปนะพี่น้องเนาะ ก็บ่แม่นดินเจ้าของบ่แม่นที่เจ้าของอะนะพี่น้องเนาะเพราะว่าท่านหมอมื้อนี้ก็ เพิ่นก็มีข้าวมีน้ำนึงกินเองนั่นแหละพี่น้องเนาะจาก บ่า สาวพรกับบ่าวแม็กนั่นแหละที่ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำให้เพิ่นหลังจากที่เพิ่น ได้ข้าวได้น้ำแล้วเพิ่นหาอยู่หากินยังพ่อแม่พี่น้องแต่ละมื้อเฮาก็สิไปสอบถามเนาะก็ไปโอบลม กับท่านหมอเลยพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวจ้อยนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเนาะไป บ่เอาหลายใจห่างไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะกับ ทางท่านหมอเพิ่นก็อยู่ที่ กระต๊อบน้อยเพิ่นคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปไปรับชมนำกันเลยพี่น้องโดย ผู้พี่น้องพา โท ท่านหมอบ่ซักผ้าห่มผ้าแพรนะพี่น้อง หรือว่าผู้ใดพี่น้อง มามื้อนี้ก็แปลนขึ้นกว่าเก่าได้พี่น้อง เพิ่นได้มาอยู่นี่ก็ถือว่าแปลนอีก แบบหนึงพี่น้องป้า เท่า คนหญ้าคนโยงไปพี่น้อง เนาะผู้ บ่อนเพิ่นหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำพี่น้องเอ้ย ป้า เท่า ผู้ไผเด้อยู่ในนี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวข้าวแค่เสื้อเจ้าบ่ มันตกไปตาก่อนเนาะ
เพิ่นเฮ็ดกินหยังพี่น้อง
ย้อนอันนี้บ่ย่านบ่
ป้า
มันจำเป็น
อ่าปูฮอดปลาหมักพริกหมักพายแป้งนอกแป้งนัวพี่น้อง
เกิดหยังขึ้นก็เกิดรถ
เป็นไงเป็นไง
ผักบัวผักหอมปลาแดก น้ำในเพิ่นพี่น้องปู
ปีวีชาของเจ้าของทุกหัวมันหอกหมู่ไล่นี่นะ
นี่ฟ้า
ว่านั่นเนาะว่า
นี่พี่น้อง บนเพิ่นดังพื้นดังไผ่ ก็เลยเก็บกวดแฟนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มาเมื่อนี้ก็ได้ดูมันขยันอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เช่าเช่าแล้วแบบ
ว้าวเท่ากู
ไล่กันนี่คือบ่ยากบ่เช่า
ปวดไปแปดจูดไปพี่น้อง
จะหน่อยบ่เฮิงได้ได้นี่
เขา เออเขาอยู่ไปแล้วเขาอยู่ไปอยู่ไปก่อนเขาอยู่ไป
โอ้
หมู่ไล่หนีแล้วบ่ได้เห็นอกเห็นใจกันจักนี้มีแต่ไล่หนี
ติดไหมนี่
เขาบอกนั่นไล่ดอกนี่ก็ดิ
อันนี้ก็ทันได้ไล่
อ๋อยังเขาก็ไม่ไล่ดอกเขาก็อืม
จักหน่อยนี่แหละเนาะ
ยังว่านี่แหละ
เพิ่นเว้าแล้วนี่เพิ่นว่าให้เจ้าอยู่ไปก่อนจักหน่อย
เออ อืมเพิ่นว่าให้อยู่ไปเพิ่นให้อยู่ไปรถอยู่ไป อยู่ใช้ฮาซีมาอยู่นี่ก็อยู่นี่
มาอยู่ในคนห้วยคนห้อง
เฮ็ดอะไร มี
เป็นอะไรหมู่ในบ้านในเมืองนี่เพิ่นนั่นอยู่บ่เพิ่น ถามเพิ่นทักอยู่บ่ซุมื้อนี้
เป็นหยังเนี่ยนี่นะ
ต่ำบ่ เอ้า ต่ำอีกแล้วพี่น้องเอ้ยต่ำบ่ท่านหมอ
เอาแล
อ่าตก
้ว
ต่ำอีกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยท่านหมอ เฮ็ดกันได้ลงคอ เนาะบาดนี้
แต่มีแล้ว
ต่ำอีกแล้ว
ให้หยังท่านหมอ
เช้านี้มีเราลึกมาแล้ว
เราว่าหยัง
เรามาให้มาให้เราว่าเกิดเนาะเราเอาเอาเจ้านี่
ไม่
มาให้มาให้ใส่ค่อยนะเราว่าอีต้นเช่าเราอะ
โอ้เราอยู่ใช้เนี่ยนี่
โธ่เออเราเรา
บ้านนี่บ่
เอออีต้นเจ้าที่เราอะ
เรามาให้ใช่เจ้า
อืม
เอาแล้ว
อีตนชีวิตท่านหมอ ไผพบจึงเห็นไผเป็นจึงพ้อแม่นบ่ท่านหมอ
อืมไปพบยังเห็นไปเป็นอย่างพ่อเป็นมานี่อ๋อ มันจังได้ว่า
ว่า เจ้าบ่จักในเว้าในว่า
อืม ว่าตั้งได้เลยนี่ อืม
ยังคือเก่าเนาะ
อืม
ยังตั้งบ่ได้อยู่นี่เนาะ
มันตั้งบ่ได้
บ่เที่ยงเนาะ
บ่เที่ยงแล้วมันวันนี้แล้วนี่จะเขาก็บ่ได้ว่าแล้วว่าให้นี่เออ
บ่มีครอบมีครัวแล้วตั้งบ่เที่ยงท่านหมอก็ได้
บ่ว่าให้เขาก็บ่ได้บอกแล้วว่าให้ไปเขาบ่ได้ว่า
ถ้าเว้าแล้วสิสิไปอยู่ไสอีกบัดนี้ท่านหมอถ้าเขาไล่นี่
จักแล้วเนาะ บ่จัก
เขายังบอกว่าก็อยู่ไปนี่แล้ว
เขาก็อยู่ไปนี่แล้ว
อาจสิได้มาอยู่สามคืน
สามคืนเขาก็บ่ได้ว่าอะไรดอก
อยู่ในนี้ อย่างติ้วในมือเจ้าเด้นี่กำลังเยิ้มนี่
เอาแล้ว คือติดมือข่อยระบาด
เขาก็ดีอยู่ช่วงนี้เขาก็ไปให้ไปโซนเขาก็บอกเช้านี่
โอ
เขาว่าค้อยเฮือนให้เด้อเขาเขาเขา
โอ้
เอ๊ะ
ให้เบิ่งเฮือนเบิ่งชาน
อืมคอยเฮือนให้เด้อเขาว่า ก็ดีอยู่เขาก็ดีตีสารเขา
อ่า
มาขออยู่กับเขานี่ก็ เขานั่นให้นี่เขา เขาเออไปอยู่หัน ไปอยู่หันก้อนก็
โดย
อยู่ก็ลงมาอยู่แบบนี้นะ
ต้องมาอยู่แบบนี้น่ะเนาะ
อืม
อยู่ไปทานหมอเอ้ย
เป็นจั่งใดได้ยินคอมเมนต์เพิ่นเนาะว่าเจ้าบ่อยากเฮ็ดหยังอยากเฮ็ดอยากสร้างว่าเจ้าขี้คร้านว่าแม่นบ่
ก็บ่ได้ค้านแล้วเนาะ
เพิ่นบ่มีแนวเฮ็ดบ่
บ่มีในเพชร
โอ
ถ้ามีสิไปเห็ด้บ่สิพาไปเห็ด
ไปก็ไปก็คิดว่าไปรับจ้างทำงานเฮาก็อยู่แก่แล้วนะ
โอ้
นั่นเพิ่นติเพิ่นติเฮา อืม เพิ่นอยู่แก่แล้ว
อืม ก็เลยบ่อยากไปอีก
อืมไปก็
ไปบ่
แม่นอยู่ดอกอายุแก่แล้วบัดอ้อไปบัดจักสิได้ไหนวะ
เออ
ไปบ่คนมันน้ำพอแผ่นพอแผ่นจ้าง
ไปกดมัน
ไปบ่
ไปก็ อายุแก่แล้วบัดจักสิได้ไหนแล้วเฮาบัดอายุแก่แล้วบัดเฮ็ดก็บ่บ้องจะไหวปานใดแล้ว
เฮ็ดเวียกบ่นั่นแหละเนาะ
อืมในเด้ก็บ่จักปานไหวบ้องคือยังน้อยยังหนุ่ม
โอ้ตะ
นะกาเห็ดไปเรื่อยๆนี่แหละ
อืม
เพิ่นว่าท่านหมอ เฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดอยากให้ไปเลี้ยงแบ้เผาแบ้เผาหยังให้เพิ่นให้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ก็บ่ไปว่ะ
ไปก็ เอาอายุแก่แล้วไปบัดย่านบ่กุมของเพิ่น
โอ้
บัดพอดีเพิ่นสิตีเฮาอีกนะค่อยคิดนะค่อยคิดเองค่อยว่า
อย่าเพิ่นติเพิ่นเว้า
อืมแล้วเพิ่นตีเพิ่นเว้าเฮาบัดปนวันนี้แหละบัดหมู่สิเว้าอีกบัดโอ้ยแฮงตื้ม
โอ้ย
นั่นเลย อยู่ไป
ยังตื้มยังช้ำใจ
อืม
อืม
มาอยู่นี่ ก็อยู่ เฮ็ดได้
เพิ่นสิให้
อืม
มัน
นำเจ้านี่เด้เจ้าบ่
มัน
ชักผ้าชักแพรดำบ่บ่นี่นะ
อืมมันพบเลยเห็นไหมมันเป็นเลย
อืม
มันพบมันเป็นเลยครับจำเป็นแหละ
อืม
เห็นไหม
จำเป็นเนาะ
อืม อยู่หันครับ
เออ
เขาบ่ให้อยู่มันคนวันนี้นะเขาว่าบ่ให้อยู่เขาเขาย่านมันคือว่าหัวแหละ ย่านเขาเฮ็ดเป็นร้อยตามเบิ่งตามบ่ให้อยู่
เป็นจั่งใดคือว่าบ่ให้อยู่นะหั้นก็คือว่ามีเรือนเอื้อยอยู่
เอ้ยก็อยู่นำหลานบัดนี้หลานเขยอืมดินหลานเขยเด้ดิน
หลานบ่บ่ให้อยู่ หลานเขยบ่อยู่
อืมเขาก็บ่อยู่แล้วเขาเอาเตียงไป
เอาเตียงเจ้าไป
อืมเขาใช้นอนใช้นอนดินก็โอ้ ก็หมู่บอก
เจ้าไปใช้มาแล้วบ่เห็นบ่
เตียงนะ
เออ
ก็อยู่หันแล้วเขาว่าสิเอาเตียงไปได้เขาว่าก็นั่นแหละเขาบอกให้หนีของเขาบอกเทื่อหนึ่งแล้ว
โอ้อันนั้นคือการไล่หนี
บอกเขาอืม อืมค่อยกับบ่ได้ว่าอะไรเขาว่าสิเอาเตียงไปลงได้เขาว่านั่นแหละก็เอาเตียงไปแล้วก็จะให้นอนใช้ชาวบ้านนี่
เพิ่นไล่ทางอ้อม
อืมก็จำเป็น
อื
จะเป็นต้องไปเนาะ
ก็จะเป็น
มท่านหมอ
ก็จะเป็นไป
อืม
เตียงก็เลยหาขอนะเขาเจ้าบ่นี่
เออเฮือนหลังนี้แล้วเราเอาเตียงค่อยนี้ไปเราอ่ะ
เอาจะมาปรึกษาเพิ่น
อืม
เราให้ยืม
เอาเตียงนี้ไปเราดีกว่านอนดินสาดคน
โอ้
ผัว ผัวบ่ได้ยังให้อยู่ได้ผัวน่ะของเมียนั่น
เมีย
อืมเมียให้อยู่
แสดงว่าเพิ่นใจดีเมียนี่เนาะ
อืม ชีวิตคนสาดคนเบิ่งไปแน่
เพิ่นก็คิดไปในนั้นเนาะ
อืม
คือคืออยู่ว่านี่น่ะเนาะท่านหมอเนาะ แม่นบ่
อืมคืออยู่คนเราอันนั้นก็ดี
เอ
ขอบอกขอบใจน้ำหลาย
อ
บ่มีไผสิจะเปลี่ยนแบบนี้ดอกออกเฮ็ดอะไร
ไล่หนีอีกจักสิไปทางไหนแล้วท่านหมอก็ได้
ข้ามไปอยู่ฝั่งนี้
ทางนั้นก็ดินกับเจ้าอีก
ไปขอเขา
ดินอีโบ
ฮะ
ดินอีโบดินไทย ไทยเหนือบ่ได้ดิน
แต่ยามฟ้ายามฝนนี่สิลำบากเจ้า
อืมจักสิอยู่
ไปขอเขาอยู่ เขาบ่ได้อยู่บ้านนี้บ่
บ่
อยู่ได้อยู่ดอก
โอ้เนาะว่า
เอาเขาบ่อยู่เนาะเขามาอยู่นี่ก็ข้ามไปอยู่นี้
อืม
มันไกลกัน
ลำบากเลย
เพราะว่าเพิ่นมาเขาก็บอกเพิ่น
ลำบากทรมาน แปดเดือนเก้าเดือนอะไรค่อยนะ
ทรมานนะ
อืมทรมาน
สู้มานี่บ่
อืมสู้แปดเดือนเก้าเดือนนี่แหละ
สู้แบบไหนน่ะ
สู้ สู้ตั้งบกตั้งใจนี่แหละ อืมสู้
โอ้สู้แบบว่าตั้งมกตั้งใจหายังบ่ได้
อืม ยังบ่ได้
อื
สู่ตั้งใจ
ม
อืมสู้ตั้งใจ ใครเนี่ยแต่ว่า
ตั้งชีวิต
เพิ่นเอา
ใหม่
เอาข้าวมาให้กินบ่ได้กินข้าวนวัดวันนี้
โอ้นึ่งกินเองบ่มื้อนี้นะ
อืม
อืมนึ่งกันเอง
กินกับหยังมื้อนี้นะ
ปิ้งปลาไปสาป่ามามื้ออื่นก็สิไปสาอยู่ดงพุ่นแหละ
อ๋อ ได้หลายบ่ป่าน่ะ
ก็บ่หลาย
อืมพอได้กิน
อืม หาขุดกบขุดหยังสิพอได้กินอยู่
โอ้ขุดกบกับไร่เด้อบ่บัดนี้
อืมไปบ่หาประเทศใดอ่ะไปสิหาให้เนาะ
โอ้แสดงว่า ตั้งหลักตั้งโตได้สิเที่ยงได้เด้นี่
อืม
หาอยู่หากินขุดกบขุดเขียดล่ะ
นี่นี่เขา อืม สิอยู่สิบ่ได้กิน
อืม
เพิ่นว่าค้านว่าแม่นค้านเนี่ยบ่จักทางไปข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มี อืมผู้แข่งเองเข้ามาก็บ่มีแหละจักสิให้ไปทางไหน
บัดนี้มีแล้วก็อยากไปแล้วเนาะ
เออไปหาอยู่หากินนี่แหละซ้ำ
ไปป้าใช้เข่านะ
อืม เขาบอกเนี่ยผากไปทางเขานี้
ฝากน้ำข่าวบ่
อืมผากไปทางเขาแล้วเราค่อยหนีบ่ย่าน คนเอาไปน่ะ
แม่นแม่น
เราบ่อยู่
จักชอบนะ
เข้าสองห้าโลนะ
โอ
เครื่องชอบ
้
อืม
เอาหาโล
อืม
โอ้กินได้หลายเติบได้หนูผู้เดียวกินเนาะ
เออเดือนพอแล้วนะหนึ่งก็ยังบ่ทัน กินก็กินหน่อยเดียวนึงบ่มีฮอดสิบข้าว
อืม บ่มีติบข้าว
อืม
โอ้แล้ว
น้องของผมมันบ่มี
หนึ่งอยู่ไหนจ้ะ
หนึ่งสิโหดนี่โหด
ปาในหวดเลย
อยู่ในโหดเลย
อืมปลาโหดเลยบ่มีสิบข้าว
มันบ่แห้งบ่
อืมเนาะมันบ่มี
อย่ามัน
อืมบ่ทันมีหยัง
อ๋อตกติบข้าวติบน้ำก็บ่ได้มีเลยท่านหมอก็ได้ คนกายไปมากายนี่ถามทักอยู่บ่ซุมื้อนี้
บ่ได้
เห็นแต่เขาว่าในได้
เห็น เขาเห็นเขาก็บ่เลี้ยวเบิ่ง นี่แต่เขาให้ไปอยู่พี่ภาษามาแล้วเขาบอกได้ยินอยู่
อ้า
ก็ย่าหมู่เว้าก็ย่าบ่ตอบบ่เถียงบ่เว้า
คนบ่ทันได้ตายสิให้ไปอยู่ประชาบ่ซะ
อืม เขาเว้าเมื่อวานนี่ว่าโอ้มาอยู่นี่เนาะคือบ่ไปอยู่พี่ภาษาก็ย่า
อ๋อ
บ่ตอบบ่เถียงสู้เอาเขาก็ได้ ไผก็บ่วิดทั้งนั้นเนาะ ผู้เว้าก็ บ่วิดไปนั่นเนาะก็คิดว่าซั่นน่ะย่า
คนทันได้ตายให้ไปอยู่ประชาเนาะ
อืม ขนาดไหน
แบบนี้ก็เว้าเป็นเนาะ
อืมขนาดไหน
เว้าใส่กันเว้าเนาะใส่ใจกันจะอีหลีเหรอ
อืม
เว้าขนาดไหน
ขนาด
อด สู้ไปเฮาบ่ทันใจจะขาดนะ
โอ้
อืม
อดสู้ไปนั่นแหละ
สู้ทนไปหมู่เว้า
ใจเราทันได้ขาด
หมู่เว้าหยังก็อย่าข้อยบ่ตอบ
อืมอืม
ทุกข์ก็อย่ามัน
อืม
เฮาถูกหมู่แห่งเว้าใส่เนาะ
จนก็อย่ามัน เป็นหยังก็อย่ามันนะ
เอาเลย
อืม
เฮาบ่
พี่น้องเอ้ย ถึงขั้นบอกขั้นหมอไปอยู่ผีประชาเลย
เว้าใส่ใจกันปานนั้นเนาะท่านหมอเนาะ
เว้าได้ เว้า
เว้า
อืมเว้าเฮามัน มันเกิดนี่
มันเกินบ่
ทุกข์แหงเกิดแหงจนแหงไหน
อืม
ทุกข์แล้วเพิ่นให้ไปอยู่พุ่นแล้วบ่เพิ่นบ่ให้
ไม่แม่นแต่มึงเว้าดูมันมันมันเกิดอะไรกะหมู่กะเว้า
อืม
เฮาบ่มีสิพึ่งบ่มีบ่อนอาศัย
โอ้
ให้ท่านหมอไปอยู่พิพิชา
อืม
พระเจียกไปเนาะท่านหมอ
ไปหอนยามไป
โอ้
บ่ตัดพิเศษ
โอ้ยมันยังบ่ฮอดยามนี่นะ
มันคนตายได้ไปอยู่ผีประชาท่านหมอ
อืมอันนั้นแล้วจะว่าฮอดฮอดยามไปจังไปเนาะ
อืม
เออ
ล้วนแล้วแต่ทุกคนนี่ไปหันเบิด
แม่นแล้วได้คือไปไล่
แม่น
เออแต่บ่ตัดพิเศษว่าบ่ไปไปแน่นอน
กันในนั้น คือไปไล่กันในนั้นซะ
เราจำเป็น
ท่านหมอ
แต่ว่าเกิดมาเนี่ย หมู่เหยียบย่ำหมู่เว้าเว้าโพด เอาฝนตกสภาพอ่านไม่มีนะ บ่บ่ตอบบ่เถียงเขาเขาเว้าอย่าเขา
อืม
สิเฮ็ดได้
อืม
เฮามันมันถึงหับหมู่เว้าแล้วก็แม่นความหมู่เบิด แล้วบ่ตอบบ่เถียงเขา
อืม มันแม่นความหมู่
อืมมือคิด มือเขาคิดมือมันต่ำก็มีมือบ่คิดก็มี
นอนให้ผู้เดียวอยู่บ่ซุมื้อนี้ก็ได้มันต่ำมานี่
ให้อยู่
หั่นดิ
นอนให้ผู้เดียว
มัน มันต่ำเนาะ
อืมแต่บ่ได้พันหยังไงอยู่นี่ก็ได้
มันได้ผ่านบ่
โอ้เทวดาเบิ่งบ่อยู่ไหนบ่ได้พันหยังนอนนี่บ่ได้มีเขาเขาแก๊กบ่ได้มีหยัง
เจ้าคิดว่าเทวดาเบิ่ง
อืมคนผู้หนึ่งเขาบ่มีนะเข้ามานั่นนี่
อืม
บอกกันในลงคอ
ให้ท่านหมอไปอยู่พิพิชาแล้ววะ
อืม
อยู่ประชาซะ
เขากลายไปหันว่านี่
ในใจเขาสิบอกว่า โอ้มาอยู่นี่อีกแล้วบ่
เออ
มันสิว่า โอ้ย ชั่วแท้ไปอยู่
อืม แม่นนะครบอืมครบเบิดครบเบิดครบอืม
ป่าช้าไอ้ซี้แน่เนาะ เขาสิว่าแนวนี้เนาะ
ครบเบิด
เออตัว
บ่มีไผจะพบบ่มีไผจะเป็นดอกแบบนี้
อืม
บ่มีไผปรารถนาพบเนาะ
แม่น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 ท่านหมอ
อืม
บ่มีไผปรารถนาพบคนในโลกนี้ก็คิดนะ
อืม
เดี๋ยวค่อยมันเกินหมู่ ขึ้นมาแล้ว
เจ้ามันเกินหมู่บ่เขาว่านะ
เกินหมู่เกินหมดแล้วเกินหมดแล้วนี่แหละคือตาเห็นนี่แหละ
อืม
สองบ่อนง่ายเลย สามบ่อนนี่แล้ว เอาอืมอืมสามบ่อนนี่นะ
ถามบ่อนเลยได้เจ้า ไปอยู่เฮือนเขาเขาก็ได้หนี
ในนี้เฮือนเขา
ยันเจ้าคิดบ่ดีบ่ร้ายยันคิดชั้นเนาะ
อืมแม่แน่
ตอนน่ะ อยู่ในเฮือนน่ะเขาเลยไล่หนี
อืม ในนี้ดินเขาเด้
มาอยู่ตู้มันก็ได้จักเดือนเขาไล่หนีอีก
ไล่ไล่นี่ อยู่หันสองเดือนสามวันคอยไล่บางเออ
มาอยู่นี่นี่บ่ฮู้มื้อใดเนาะ
อืมเขาย่านคอยผูกเขาตายใส่เฮือนเขาใส่ดินเขา
อ่า
ขายก็ไม่ได้ผู้เฮือนใส่ก็ไม่ได้แล้วเขาให้นี่อีก แล้วนี่อีกนึงนี่ เฮามันคนสูตรแล้วตั้งรักบ่ได้เฮามีบ่อยู่อ่า
อืมอืม
แต่เฮาบ่ทันจะตาย
แม่นท่านหมออดเอาให้ได้หายใจอยู่ในโลกนี่ก็ถือว่าดีแล้ว
อืม
น้ำตานี่ต้องมาใช้
ตกในเลยบ่ตกนอกตกในเลย
สิไหลอีกแล้ว
ครบ ครบสุด
อ่าตก
อืม สู้ไปนี่แหละท่านหมอเอ้ย
สู้มันนี่ก็แปดเดือนเก้าเดือนในสู้นี่
สู้นะ
อืม
ว้า
เก้าเดือนนี่สู้
สู้ให้มีชีวิตอยู่น้ำหมู่นี่นะ
เออ อืม จะขอให้มีชีวิตอยู่ในหมู่
แล้วแล้วหมู่มันเฮง
บ้านในเมืองนี้ หมู่มันย่ำแย่หมู่บ่บอกเอา
หมู่มันเฮงเว้าใส่
อืม
เฮงเย้ยเฮงเยาะเย้ยเนาะ
อืม บ่แม่นย่อยๆตั้งเว้าโลด
ตั้งเว้าโลด
ตั้งเว้าแบบบ่เก่งบ่เก่งใจเลยนะ
เอาแล้วบาดนี้บ่ได้เห็นกันคุณค่าของกัน
เว้าหยังก็อืมบ่มี บ่มีแล้วนั่น
เว้าตรงๆเลย
เออ
เว้าตรงๆเลย
มื้อนี้ก็มีคนเว้าอยู่บ่
มื้อนี้บ่ได้ยินวานนี้มื้อนี้อืมวานนี้
วานนี่บ่ อันเพิ่นมาเห็นเพิ่นบอกเจ้าไปอยู่ประชาน่ะ
อืมเขาขายกันโอ้มาอยู่นี่เนาะว่าคือบ่ไปอยู่ประชา
อืม
อ๋อ
เหลวมึง คอยพิงไผอยู่นั่นนี่เขาก็เหลว คอยก็ บ่ได้เว้าได้ไหน
บ่ปากเนาะ
อืมบ่ปากหมู่เว้าก็ยา
หมู่เว้าใส่เนาะ
สิเว้าได้ก็เว้าได้รับได้ให้ได้
อืม
เฮามันมันเป็นแล้ว
เออ
บ่มีไผปรารถนาจากทุกข์แล้วบ่มีไผปรารถนาจากทุกข์
อืม
แต่ของค่อยมัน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 ถือค่อยแล้ว บ่จังได้สิเว้า
แล้ว
เป็นแบบนี้นี่
ก็ได้บุญบ้าน
บ่มีไผสิอยากเป็นแบบนี้ดอกเนาะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าค่อยบัดอยากให้มีชีวิตอยู่นำหมู่
อื
อืม
ม
มันอยู่หมู่บัดคิดว่าย่านค่อยนี่คิดสั้นนะเขาจังบ่อยู่นี่นะ มันคิดสั้นมามันอยู่มันยักคอตัวเองตายจังได๋สมมุติว่าดินดินเขาบ่นี่ก็
ขายบ่ออก
ขายหมอกเฮ็ดเฮือนก็บ่ได้นี่นะเขาคิดน่ะนะ
โอ
ค่อย้บ่ได้คิดว่านั้นขออยู่นำหมู่แน่
ขอบ่อนอยู่บ่อนเช่าเนาะบ่อนเพิ่งบ่อนอิงนำหมู่
อืมขอ ขออยู่นำหมู่พอได้ มีชีวิตจักหน่อยเนาะ
เฮาเราไปคิดในนั้นเนาะ
อืม
อ๋อโตทำลาย